ครับ มาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กำลังจะเอาพี่ขวัญไปโรงพยาบาล
เห็นไหมใครมาหาเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้ามาช้าหน่อยนี่ไปโรงพยาบาล
สวัสดีครับ
เร็วสิ
เนี่ย ไม่ว่ากันมาได้
ขอโทษนะคะ
โอ้เก่งเลย เนาะ
จ้า
นี่ตอนน้องมา เดี๋ยวนี้น้องบ่าวนะ น้องบ่าวเป็นรองผู้ว่าทหาร รองผู้ว่าฝ่ายทหาร
เดี๋ยวนะครับ
ครับ เป็นรองผู้บัญชาการ มทบ 37 ก็เตอหายกันนะกัน
จบแล้วนะจ๊ะ
ฮะ
จบแล้วนะ
ครับ เนาะ
ตกวันเรื่อยๆ
กินแล้วปากคอแล้ว
เดี๋ยวไปโรงพยาบาล 2 ชั่วโมงกลับมา เดี๋ยวกินลาบไก่ลาบอย่าง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เป็นหยังครับ
เดี๋ยวเอาตอนหายดี ตอนหายดีลูก
ก็ที่แรกว่าลุกมา แต่จะขึ้นไปตอนเช้า หัวบุญเนาะ
อันนี้ อ่ะ นี่ ผู้ขวัญนี่เป็นผู้บัญชาการเนาะ ผู้บัญชาการคน ได้มาเป็นตัวแทนเนาะ
ขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะคะ
ครับ
แม่ทำไมไม่ตั้งตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวตั้งก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ กล้องนี้ครับ
เราทำไม่ได้ ครับ
ครับ บันทึกเสร็จครับ
เดี๋ยวก็หาย ฟื้นดีวันดีคืนเนาะ ดีวันดีคืนแล้ว
เกือบไปแล้ว เมื่อคืน หลับก็ดี ก็เลยมาขึ้นคอ เต็มคอ คอก็ออกมาได้ หายใจ หายใจ จะไอกะ พอดีพยาบาล คนไข้ขึ้น
โอ้ ดีแล้ว
แก้อักเสบ เพราะว่าวันนั้น ขยะ เชื้อขึ้น อักเสบ ก็เป็น พอดีเอาไป ไม่ได้
หมอเกรับผมเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กเลยนะ ผมสามารถ
พันเอกพิเศษแล้วจ้า
ติดตามข่าวแล้วเนาะ
โอ้ ถ้ำหลวงเนาะ แล้วก็อันเจ้าแม่นางนอนเนอะ เจ้าแม่นางนอนนะ ช่วยปกปักดูแลรักษาเนอะ
ผมว่าคิดดู นี่อยากให้เจ้าแม่นางนอนนี่ ขนาดผมส่งเข้าแก้ผมอยู่ วันนั้นไปขี่เครื่องที่ตาก แล้วก็ถอดสมเด็จพญา รู้สึกดิ้นได้ ดิ้นได้คอ อยู่หั้นจะเกินชั่วโมง ก็หายตัว โอ้ แต่คนแรกว่า ต๋ายแล้วเว้ย ต๋ายแล้ว คนที่สอง ที่สามก็ หลวงพ่อว่า
เอาไว้พูด
พิเศษ อันนี้ไว้ก่อน
เนี่ยหลวงพ่อแดงนั่นน่ะ หลวงพ่อแดงเขาได้ยินเลย มะ หลวงพ่อแดงเขามันได้ยิน รุ่นสอง
ขอบคุณเอาหมด
นี่
ก็เบื่อ
เป็นไง
ขอบคุณ
นี่นะ
ครับ
เดี๋ยว โชว์ให้หน่อย ยังไม่ได้โชว์เลย
โชว์ภาพหน่อย
ตอก เสีย
ตอนนั้นเอาอย่างนี้ฮะ อ้าว
พระนเรศวร
พระนเรศวรครับ
เดี๋ยวต้องโคใช่ไหม
เออ
โคนะ
ก็อันนั้นน่ะมัน ปกโพธิ์ เชียงแสนปกโพธิ์ องค์ใหญ่ๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
เจ๊เนาะ ขวัญเนอะ ครับ ขอบคุณครับ เนอะ เดี๋ยวจะได้ไปฉีดยาเนาะ
ครับ โอเค ขอให้หายไวๆ เนอะ ครับ นายกครับ
หายไวๆ นะครับ
เดินทางไปเนอะ วันลูกบ่าวตั๋วน้อยนะเน็ตเนาะ ลูกบ่าวตั๋วน้อยตะกี้ถ่ายรูปด้วยกันเนี่ย ชอบใจ ทหารยกอกยก
ครับ มองกล้องหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม
มาเจอสามอยู่ข้างนี้
ครับ